โห บะหมี่ร้านนี้โคตรน่ากินเลยอะ เฮียบะหมี่ชามนึง
รอแป๊บ เสร็จแล้ว
แล้วหมูอ่ะ เท่าที่หนูดูรีวิวอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะ
โอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหมครับทุกคน และนี่ก็คือร้านบะหมี่ไอมอนแมนนะครับ โอ้โห แป้งที่ทำบะหมี่เนี่ยนำเข้าจากนิวซีแลนด์เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเส้นบะหมี่นะครับ นี่เส้นบะหมี่นี่เหนียวนุ่มสุดๆเลยนะครับ เพราะเชฟของเราเนี่ยใช้เวลาการนวดถึง เก้าสิบเก้า ปีเลยนะครับ กว่าจะได้เส้นบะหมี่มาเท่านั้นยังไม่พอนะครับผม นี่หมูของเราแน่นๆแบบนี้เลย ใครมาทานที่ร้านนะครับ ก็จะได้หมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ เท่านั้นยังไม่พอ นี่เลยครับ เรายังเจอนี่อีก นี่ เรามีนี่ให้ด้วย เกี๊ยวนะครับโอ้โหใหญ่ๆแบบนี้เลย และที่สำคัญนะครับ ร้านของเรานะครับผมเป็นร้านที่ใช้ผักนะครับ แบบออร์แกนิก ไม่ใช่ออร์แกนิกธรรมดาด้วย เป็นออร์แกนิก เย้
โห ได้แค่นี้เนี่ยนะ โฆษณาเกินจริงนี่หว่า
อ้าว คุณตั้งใจมาหาเรื่องผมวะเนี่ย นี่ ผมอารมณ์ไม่ค่อยดีหรอกนะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไสหัวไป
งั้นก็คืนค่าบะหมี่ฉันมา
คืนค่าบะหมี่งั้นเหรอ ขอโทษด้วยนะครับคุณนาย ร้านเราเนี่ยไม่มีนโยบายการคืนเงินหรอกนะครับ จริงๆแล้วผมเปิดร้านมาเนี่ยก็เพื่อเอา connection คุณรู้ไหมว่า connection แปลว่าอะไร แต่คุณคงไม่ทราบหรอก เพราะดูจากหน้าแล้วอ่ะ น่าจะเรียนมันน้อยอ่ะ
เปิดเอา connection ใช่ไหม
ใช่
ได้ เดี๋ยวเจอกัน ฮัลโหล
โถ่นึกว่าจะแน่ เอามานี่ ไม่กินก็ไสหัวไป หงุดหงิด ไปเลย กินเองก็ได้เว้ย อะไรวะเนี่ย
ฉันขึ้นค่าเช่าแค่เดือนละห้าหมื่น คุณคงไม่เดือดร้อนแล้วใช่ไหมคะ
คุณคือเจ้าของที่เหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
อ๋อจริงๆแล้วเรื่องนี้เราคุยกันได้นะครับ
อ๋อ แล้วค่าบะหมี่เมื่อกี้ ไม่ต้องคืนตังค์ฉันหรอกนะ ฉันไม่ได้เดือดร้อนอะ ว่าแต่คุณเถอะ อย่าลืมจ่ายค่าเช่าให้ตรงด้วยล่ะ เข้าใจใช่ไหมคะ
เออ
หลีกไปสิ
เชิญคุณลงทัน
อะไรของกูเนี่ย
บัญชา จนสมอุราจนสาแก่ใจ